อยู่ในห้องน้ำต่ำพอได้แกตายโอ้ กูกอตูปอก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  มันว่าเปลือคนมีคนมี กูก็ปวดท้องนัดกูกอตูปอกปอกมันว่าคนมีคนมี คนมีกูบอกโอ้กูตีบตูปังก้าไปตึงกูหลักคอกูแรงเลยมันว่าเปลือกลัวคนจนคนมีขี้เพไอ้บ้าเออ แม่กูยิก กูหลักมึงวะ มันที่มีเท่าไรนักหน้ามารถเครื่อง กูไม่ไรเพื่อแต่กี้ไม่ได้ เหนื่อยกะเปียก ปักโบนักหน้า ไม่รู้ที่ตำปลื้อพอกูหลักไอ้บ่าวอันมาตบอยู่ปัก พอไปเลห้องน้ำแม่จีก้าวจะได้แล้ว แม่จีอันก็เร็วพอที่มันติดดาวเทียม อันโก กูขอตู้แม่จีอยู่หน่อยแม่จีอยู่หน่อย แม่จีก็ไม่ใช่ไหนกูบอกกูร้องเพลงเลย มึงร้องเพลงว่าเพื่อ กูว่าสุดเถิดแม่จีกี่นานแล้วนะ แม่จีว่าคอยเดียวก่อนตายังไม่จุดที่ ฉันแกงน้ำเคยไม่จะเบยพุง ปวดท้องหัวลุงจนถึงป่านนี้ รอก่อนโยมพี่ก่อนสุดท้ายนี้ชีโมทนา แม่จีฮะพอแม่จีร้องจบเจียงกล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 ง ช่วยแกตรวจน้ำเพื่อกี้ไปจูจุกะติ แต่กูตามก้าวไปเลยกี้ไม่จะไปจูจุกะติ มันยังไม่ไปจูจุกะติที่ กูที่ตำปลูเห็นดูกูตรวจต่อสามขั้นตูมตูมตูม พอจิ้นกันที่สามจมบุย จมทั้งปากหล่อบ๊อบ อยากขอจ้องตีแล้วบอกว่าผมบุญไม่ปราณีก็จำจีนอยู่ปากโตนี้ได้กลึงอย่าบุกคอดกับกี้กับมันแรงได้ บ้านักแน่กูแหละแปลกแปลกไป มันเป็นยังไงบ้า เป็นกูรี่มันกันจ้าเด้อ ก็ว่าเป็นกะดี
ใช่บุญแก้วมันว่าน้องเป็นกะดี
อย่าไปสนใจน้องฟังปากเจ้าบ้านเนี่ยไปฟัง ตำเปือนก็อดตายของแต่เราตำได้ก็นี่อย่าไปว่ากว้างเคย จริง
อย่าไปคิดมากเลยน้องเชื่อพี่เชื่อพูดแก้วเถอะ ว่าไงตอนนี้ไอ้เปียก บ่อนการพนันของเราเนี่ยมันรู้สึกเงียบเหงาผิดปกติชอบคนใช่ไหม
บ่อนกันปะนั้นไม่ค่อยมีคนมาเล่นเลย นี่วังนี้ก็เล่นเก่งต่อไปไม่รู้ก็เล่นโกงโกงได้กันแล้ว ลำบากพวกเรา โบเล่นเก่งกันหน่อย วังนี้อยู่ได้ก็โบเล่นอยู่ โบเล่นอยู่ โบเล่นอยู่มาวังนี้ก็ชอบเล่นอยู่มัน กูไปเล่นนั่งวันก่อนตีหนึ่งแล้ว นั่งเลิกแล้วยังโยกันอยู่เลย โยกันน้อยโยกันใต้โคนเพชร อยู่กันใต้คูณเป็ด พอล่วงกวาดหญ้ามาถึงเห็นพอล่วงวัด พอล่วงว่าเปลือว้าวไปโยกันประเด็ด ให้หลบายเลย หน่วยของเขา แปลกๆเป็น
ทีนี้การที่อยู่ด้วยกันนะพี่ ช่วยสั่งให้ลูกน้องคนงานหน่อยมันทำตัวไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำกับฉันมันก็เถียง
ใครทำงานขัดใจน้องสาวกูกูตัดเงินเดือนเลยทั้งไอ้เปียกไอ้ปูนแก้ว
ส่วนมากไอ้เปียกเลยมันขโมยของฉันบ่อยครั้ง ฉันซื้อครีมพรเอาไว้ทาหน้ามันขโมยไปที่แล้ว
ไอ้เปียกมึงขโมยทำไมครีมน้องสาวกูอะ
งอไปน้อยเปียกครีมปนน้องก็ซื้อไปตาหน้า ฮะกูพาไปตาก้อย ครีมตาหน้าพาไปตาก้อย ตาจอยเอ็นในตัวทัดมันประกาศ มันว่าครีมนี้ผสมด้วยหมอยจะได้เจอ หมอยจะได้เจอไอ้เดือ ว่าใจตารับแต่ยังกดอยู่เลย บานี่
มันไม่รู้เรื่องอะคนอย่างไอ้เปียกเราไม่ชอบมันเลย รำคาญ อยู่ไม่สบายใจมันบ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้
วันนี้คนเมื่อในเปียกนี่อย่าไปแรงน้อง
มันลุกขึ้นตั้งแต่เช้าไปไหนงานไม่ทำไอ้เปียก
ไปในลาดเลย จะเดินในลาดแต่ว่าเอ็นเก้งกลวยเมกาตั้งแล้วก็ลุงไปนอน นอนเลยตัวละจับ ไปตัวจับใจในเก้งกลวยไอ้บา ตัวจับปักตัวในเก้งกลวยมาโรเห็นบริษัทมันว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่เปล่งแรงให้ใจเล็กไม่ในเครือ ในเครือ แต่มันเกี่ยวได้กับกลวย และ ป๋าแววแล้ว ป๋าแวววับวับแล้ว ไม่ต้องมายืมเด็กแต่งปั๊มนะ เดือนกับกูไม่เบิกตี น้อง
จ๋า
ไม่ต้องจูบเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ป๋าแววนะ ป๋าแวววับวับแล้วไปย่อยแววแล้ว
ใบพัน
ก็แววแล้ว
ป๋าจะเอาอะไรบริการมั่งคะ
มีเด็กออบมั้ง
เด็กมันมาหอบไม่รู้นี่ในหอบ แล้วตู้ก็เด็ก
เด็กออฟใช่ไหม
อันนั้นเด็กออฟ มีจิมิ
อย่ามีจีมี่ก็แล้ว
มีจ้าป๋าชอบราคาไหนอะ
พอมีไล่รุ่นหรือ
ค่ะ มีให้เลือกจ้า ป๋าชอบแบบไหนคะ บอกหนูเลยเดี๋ยวหนูจัดการให้ชอบแบบไหนอะ
เด็กแบบ คิดราคาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าว่าแบบเลี้ยวอายุเต่ากัน คิดอะไรนะ
ไอ้ไรเรียกว่าอยู่เตา
อะไรอ่ะ
จัวเกล้า
ในลำเรียกว่าอยู่เตาเปลือ
เลี้ยวก็อยากให้เด้อ
จัวอายุเตาเกล้าโอ้จัวเกล้า
มันบาเนี่ย
แบบชั่วคราวเลยจ้า
ครับชั่วคราว
แล้วแต่ตกลง
อ๋อ ถ้าว่ากลางก้าวนะ กลางคืนให้เปรียดเด้อ
ค้างคืนที่เด็กสดหน่อยก็ 2,500
โตม แปงนู่นนะ
ไม่แพงหรอกจ้ะป๋า ป๋าสู้ไหมสู้ไหม
สู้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 
แต่จ้า
ครับ
เรียกป๋าชอบแบบสไตล์ไหนคะ
ไอ้ไรวะ
ป๋าชอบสไตล์ไหน
สไตล์เลยป๋าไม่เอา ป๋าไปเป้าเลยนะ เอาแต่ยังเป็น
สไตล์คือสเปคไง
ใครเป๊กกัน ตามูก็แล้ว
สเปค
สเปค คือความที่ป๋าชอบ
ค่ะ
ป๋าชอบเป้นี่ ไอ้พอป๋ามองวัดจะป๋าได้โต
ต้องการเดี๋ยวหญิงจะไปจัดให้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวไม่สั่งอะไรกินเลยคะ
กินครับกิน
กินอะไรคะ
มีเรนูไหม
อะไรนะ
มีเรนูไหม เรนูแค่น้อย ก็เรียกเบรี่ไอ้บ้าเออ เบรี่นู่ผมอยาก
เมนูจ้า
เมนู มีเมนูได้มั้งอ่ะ
มีหลายอย่างจะกินกับแกล้มก็ได้
เหมือนว่า ปลากระพงนึ่งมะนาว
มี
ร่อยๆนั่นในกูโชบ แต่ว่า เป็นต้มยำทะเล
มีค่ะ
กูจะลาบน้ำแดง
มี จะเอาอะไรก่อนคะ
เอาตัวกัวกับปลาจริงจังมารับจำก่อน
ต่อผมไปเป็นผู้แทน ให้ผมมาตั้งหลายแสนไปลงผู้แทนที่เมืองสุราษฎร์ ผมลงไม่ได้เพราะเทพเตือกนั้นเป็นเครือญาติหากผมลงกัดกันเด็ดขาดเพราะคนสุราษฎร์ต้องเลือกผม มีคนมาขอไอ้ลงจวตั้งหลายที่แต่ผมรู้ตัวดีว่าผมหนีไปลงไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กคนเคยเหยียดเด็กก็ไม่เอาไว้ประวัติผมมีถ้าเขาจับได้ผมไม่กล้าไปเป็นจว เอ็นจีเรียมโทรมานัดไปช้อปปิ้งผมบอกไม่ว่างจริงๆต้องไปอเมริกา เมื่อวานนายวันมูฮัมหมัดนอมาตาติดต่อผมไปเป็นที่ปรึกษา ผมบอกไม่ว่างจริงๆ เพื่อนมามัดพาผมไปโรงพยาบาล เพื่อนมามัดพาผมไปโรงพยาบาล หมอตรวจดูอยู่ตั้งนาน ว่าอาการชักไม่เข้าท่า หมอตรวจอีกครั้ง แล้วบอกให้ผมกลับมา ว่าเมื่อคืนนี้นะ คุณเบอร์กินยากันยุง